สำหรับสายอยากผอมนะคะ แต่ว่าชอบกินปิ้งย่างชาบู เค้กต่างๆเนี่ยเลิกไม่ได้เลยจนเป็นภาระนะคะทำให้มีพุงหมาน้อยอ่าและที่สำคัญคือเหมือนคนท้องแต่จริงๆเราไม่ได้ท้อง เหมือนคนท้องอยู่ สี่ เดือนอย่างเงี้ยหรือเคยเจอไหมคะ ว่าคลอดไปนานแล้วแต่ก็ยังมีคนทักว่าท้องอยู่หรือเปล่า เจ็บนะเนี่ยมันเจ็บจนเครียด เราจะทำคีโตจะทำ ไอ เอฟ โอ้ยมันก็ลำบากตัวเองเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าทุกวิธีที่อยากจะลดมันทำไม่ได้ เพราะเราเป็นคนชอบกินใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าโลกใบนี้มีทางออกอยู่เสมอ ดูอย่างมนนะคะ มนลูกสามแล้ว เคยน้ำหนักพุ่งทะยานไปถึง เจ็ดสิบสอง กิโล ตอนนี้นะคะ ลดลงมาเหลือ ห้าสิบสาม กิโล ลดไปเกือบ ยี่สิบ กิโลเลยค่ะ เคยอยากลดมาหลายทีแต่ทำไม่เคยสำเร็จเลย จนมาเจอตัวช่วยนี่แหละค่ะ ตัวช่วยนี้ทำให้มนได้ทานของอร่อยๆ แถมยังไม่ต้องออกกำลังกายด้วยนะ นี่เลยค่ะตัวช่วยของมน เพอร์พีชกับเอสชัวค่ะ เอสชัวนะคะ จะทำให้มนเนี่ยคุมหิว อิ่มนาน ลดทานจุกจิก ที่สำคัญช่วยเผาผลาญไขมันค่ะ ตัว L-Carnitine Fumarate นะคะ จะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญของมนกลับไปเป็นสาวๆ อีกครั้งค่ะ ไม่อึนไม่ใจสั่นไม่มีโยโย่ด้วยนะคะ วิธีการทานทานเพียงแค่ หนึ่ง เม็ดก่อนอาหารกลางวันเท่านั้นเอง แล้วเราก็สามารถกินอาหารแบบที่ใจปรารถนาได้เลย อีกตัวก็คือ เพอร์พีช นะคะ ชงน้ำทานก่อนนอนวันละ หนึ่ง แก้วนะคะ มันจะม้วนไขมันที่สะสมตามผนังลำไส้นะคะ ออกมาหมดเลยค่ะ ข้อควรระวังก่อนการซื้ออาหารเสริมใดๆนะคะ ควรซื้อร้านที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะคะ